ขอน้อมน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆก็ตามที่หมู่เหล่าจิตญาณทั้งหลายนะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะฝ่ายไทยฝ่ายพม่านะหรือว่าดินแดนไหนก็ตามนะที่ได้เคยลบลาฆ่าฟัน นะเข็นฆ่าประหัตประหารกันกระทำทรมานต่อกันและกันมา ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลายนะในการทำร้ายทำลายกันในการสะกดการครอบงำ จิตญาณฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ใช้ในการปลุกเสกนะเครื่องรางของขลัง ใน ศาสตราวุธทั้งหลายนะที่ใช้ในการเข็นฆ่าทั้งหมดทั้งสิ้น นะการใช้ค่ายกลการใช้เล่ห์กลทั้งหลายในการศึกสงครามหลอกล่อฝ่ายศัตรูให้หลงเข้าใจผิด นะการโกหกหลอกลวงการ ทำร้ายทำลายกันนะด้วยกลยุทธ์ต่างๆทั้งหลายนะ สิ่งใดก็ตามนะที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมาด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายนะต่อฝ่ายตนเองก็ตามต่อฝ่ายตรงข้ามก็ตามนะต่อภาคส่วนขององค์มหาบารมี นะหรือว่าพระราชวงศ์พระราชนิกูลทั้งหลาย เหล่าพระมหากษัตริย์ทั้งหมดทั้งสิ้น นะข้าทาสบริวาร ข้าราชบริพารเสนาอำมาตย์แม่ทัพนายกองไพร่พลลี้พลทั้งหลาย นะที่เคยมีต่อกันและกันมานะ แล้วก็กรรมใดๆก็ตามนะที่เคยกระทำต่อแผ่นดินแว่นแคว้นดินแดนต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะเคยกระทำต่อทรัพย์สิน ของแต่ละฝ่ายเองก็ตามนะหรือวัดวาศาสนา นะของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ตามนะในการเผาทำลาย นะในการทำลายรูปปั้นรูปเหมือนรูปเคารพขององค์คุณองค์มหาบารมีทั้งหลาย แล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เคยผิดต่อพระธรรมมาผิดต่อพระศาสนาผิดต่อ กันและกันมาทั้งหมดทั้งสิ้น นะความพยาบาทอาฆาตแค้นความโกรธเกลียด นะความ ผูกใจเจ็บนะอาฆาตพยาบาททั้งหลายที่เคยมีต่อกันและกันมานะต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณไม่ว่าจะภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดก็ตาม น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส และให้มีส่วนในการถวายมหาสังฆทานพระไตรจีวร นะของหมู่เหล่า ข้าพเจ้าทั้งหลายนะ ให้มีส่วนโดยทั่วกันนะไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโส ให้มีส่วนในกำลังบารมีอธิวาสนาความคลี่คลายสว่างสวายและพระธรรม นะความสมุจเฉทเด็ดขาดอาถรรพ์ในตัวมันเองไม่ติดขัดข้องคาต่อสิ่งใด และให้มีส่วนใน การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีที่เคยมีมาในทุกยุคทุกสมัย ในทุกๆพุทธันดรถึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส